โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ หายไปนานนะ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ก็คือมัวแต่เล่นสองอาชีพนี้อยู่คือกังฟูกับโซไฟเตอร์นะฮะ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ว่ามาอัดคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมจะว่างแค่ตอนเย็นนี่ก็คือเวลา เนี่ยมันก็หมดไปแล้วฮะคือวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้หรือว่าวันนี้ก็จะพูดถึง skill ของโซไฟเตอร์แล้วกันนะฮะ ว่ามัน combo อะไร skill แบบไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าผมจะไม่พูดละเอียดมากแล้วกันฮะเพราะว่า กล่าวว่าก็คือจะพูดทั้ง2สายเลยก็คือสายน้ำแข็งแล้วก็สายดินนะครับ โดยที่ผมจะพูดถึงสาย น้ำแข็งก่อนนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะก็คือหลายคนน่าจะรู้แหละเพราะว่า โซไฟเตอร์เนี่ยมัน ไม่ได้ combo แบบไม่ได้แบบ ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนแบบกังฟูนะฮะก็คือมัน combo มันค่อนข้างแบบจะกด คือมันกดตายตัวมากก็คือมันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคลิก ขวาคลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นคลิกขวาซะส่วนใหญ่อะ คลิกขวาแล้วก็ F ประมาณนี้นะฮะ โอเคผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันเอาเป็น skill พูดถึง skill V นะฮะก็คือ การ combo มา skill เนี้ยจะมี2เงื่อนไขนะครับก็คือเงื่อนไขแรกเนี่ยทุกคนรู้แหละก็คือการกด skill Z นะฮะหรือว่ารวบรวม soul การกด skill เนี้ย มันจะทำให้เรากด V ได้ทันทีเลยเพราะว่ามันจะทำให้เราขึ้น soul เป็น stage ที่5เลยนะฮะ ก็คือจะเป็นขึ้น stage ที่5ผมจะพูดเป็น stage แล้วกันฮะขึ้นเป็น stage ที่5ทันทีนะฮะเราก็จะกด V ได้ โดยที่ถ้าเรากด skill Z เนี่ย มันจะมีเราจะสามารถใช้ skill Dragon Fury หรือว่า หมัดมังกรได้นะครับ ก็คือ ถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกด Z อย่างเดียวนะก็คือถ้าเรากดคลิกขวาจนถึง stage 5ได้เนี่ยเราก็กด หมัดมังกรได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า patch นี้เขาออกไปนะก็คือจะโอเคผมไม่พูดถึงแล้วกันนะ ก็คือเนี่ยมันจะเป็น combo ที่ damage แรงมากนะครับสำหรับ Soul Fighter นะครับก็คือกด Z นะครับ V แล้วก็คลิกขวา รัวๆนะฮะโอเคใช้ให้ดูนะฮะก็คือ Z V คลิกขวารัวๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ combo แบบพื้นฐานเลย basic นะฮะ โอเคทีนี้จะมาพูดถึงการกดคลิกขวาแล้วกันนะฮะ การกดคลิกขวาแล้วก็ใช้ skill หมัดขวาเนี่ย เงื่อนไขก็คือถ้าเรากดใช้10ครั้งปุ๊บ นะฮะ เราจะได้ buff เป็นผลีบานอะไรที่มันเขียนไว้นี่แหละฮะแล้วเราก็จะกดใช้ F ก็คือเป็นไหลกระแทกเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น stage ที่1นะฮะ อันนี้เข้าใจนะ โอเค ก็คือถ้าเราทำแบบนี้เหมือนกัน 5 ครั้ง ก็คือขึ้น stage ที่ 5 เราก็กด V ได้เหมือนกัน นะครับ โอเค ตรงนี้เคลียร์นะฮะ ทีนี้ก็จะมีแบบเครื่องทุ่นแรงนิดนึงนะฮะ ก็คือกลัวว่า soul จะหมด มันก็จะมีเงื่อนไขก็คือให้เรากด skill 2นะฮะ skill 2นะครับ เป็น skill พุ่งนะครับ มันจะทำให้เราฟื้นค่า ลูกแก้วเนี่ย ค่า soul เนี่ย มา 2 นะฮะ แล้วพอเรากด skill เนี้ย skill 2นะครับ มันจะทำให้เราใช้ skill เนี่ยฮะ เตะฟ้าโปร่งได้นะครับ ก็คือเมื่อเรากด 2F เนี่ย เราจะได้ soul ขึ้นมา 5 ไม่ใช่ stage ฮะหมายถึงฟื้นค่าลูกแก้วเนี่ยขึ้นมา 5 นะครับ แล้วเราก็จะได้ buff เหมือนกับกดคลิกขวา 3 ครั้งด้วยนะฮะ เหมือนกับกดคลิกขวา 3 ครั้งนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเรากดคลิกขวาไปแล้ว 7 ครั้งเนี่ย เรากด 2F ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น 10 ครั้ง เราก็กด F ครั้งหนึ่งได้ทันทีนะครับ อันนี้เคลียร์นะ เข้าใจนะ โอเค ต่อไปก็ skill ระเบิดโหยหวนนะฮะ skill นี้เนี่ย ก็คือถ้าเราใช้ skill นี้ มันก็จะขึ้น soul เป็น stage ที่1เออ stage ขึ้น stage ไปเลยอีก stage หนึ่งนะฮะ ยังไงดี ก็คือถ้าเราใช้ skill เนี้ย สมมติเราอยู่ที่ stage ที่ 1 ก็จะกลายเป็น stage ที่ 2 หรือว่าถ้าเราไม่อยู่ที่ stage อะไรเลย ก็คือมันก็จะกลายเป็น stage ที่ 1 นะฮะ ประมาณนี้แหละ น่าจะเข้าใจนะ โอเค ส่วนเงื่อนไขการใช้เนี่ย ก็คือเราจะต้องอยู่ stance melee หรือว่าสายประชิดนะฮะ ก็คือเราสามารถกด QE เนี่ยหลบ skill หรือว่าหลบการโจมตีนั้นได้เนี่ย skill นี้ก็จะขึ้นมาให้กด หรือว่าเงื่อนไขที่ 2 ก็คือการกด skill C นะครับ พลังป้องกัน soul ของตนเนี่ย ถ้าติด resist นะฮะ ก็คือเราก็สามารถกด skill F ที่เป็นระเบิดโหยหวนเนี่ยได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า cooldown ของมันคือ 30 วินาทีนั่นเองนะฮะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เคลียร์นะ แล้วก็ ต่อไป ก็โอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนละกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็คือถ้าขึ้น stage 5ได้เนี่ย เราก็จะกด skill V นี้ได้นะฮะ ด้วยการกดคลิกขวาไปเรื่อยๆจนแล้วก็ F นะฮะ โอเค อันนี้เคลียร์นะ เข้าใจตรงกันนะฮะ ต่อไปผมจะพูดถึงStance Range หรือว่าสายโจมตีระยะไกลนะฮะ ก็คือ skill นี่ฮะ สนามทรมานนะฮะ ก็คือ skill เนี้ยมันจะมีเงื่อนไขให้เราได้ใช้อีกเพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้งนะฮะ ก็คือเมื่อเรากดคลิกขวา ครบ 4 ครั้ง นะครับ ในการ ก็คือ ในระยะเวลาที่ skill เนี้ยมันแสดงผลอยู่อ่ะ ก็คือภายใน 4 วินาทีของ skill เนี้ย ถ้าเรากดคลิกขวาได้ 4 ครั้งนะครับ เราจะสามารถใช้ skill นี้ได้อีก ครั้งหนึ่งนะฮะ สูงสุด 2 ครั้งนะครับ ก็คือเราก็กด V ครั้งหนึ่งแล้วก็กดคลิกขวาให้ครบอีก 4 ครั้ง แล้วมันก็จะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือสูงสุดนับจากครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็น 3 ครั้ง โอเค เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวจะกดใช้ให้ดูนะฮะ V แล้วก็คลิกขวาคลิกซ้ายนะครับ ให้ครบ 4 ครั้ง แล้วเราก็ใช้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครบ 4 ครั้ง แล้วเราก็จะใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ สูงสุดคือ 3 ครั้งนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เคลียร์นะ ส่วน skill คลิกขวาของสายยิงเนี่ย แนะนำว่าอันนี้ก็จะอัพสายไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะ ใครที่กลัวว่า soul จะไม่พอเนี่ย หรือว่ากลัวว่าจะกดไม่ทันก็ให้อัพเป็นสายที่ 2 แต่ว่าสายที่ 2 เนี่ย damage จะเบากว่านะครับ ก็คือง่ายๆเลย ผมจะใช้ให้ดูแล้วกัน ถ้าเป็นสายที่ 2 นะ คลิกขวา เอา นะครับ ถ้าศัตรูที่ติดเนี่ยฮะ สถานะเยื่อแข็งเนี่ย มันจะโดนคลิกขวาแรงขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ จะเป็นดอกละ 5,000 เห็นไหมครับ ถ้าติดคีย์นะ แต่ว่าถ้าเรากด V ไปด้วยเนี่ย skill คลิกขวาจะไม่แรงขึ้นนะฮะ ก็คือมันก็จะ 5,000 นี้เรื่อยๆ แต่ว่าถ้ากดครบ 4 ครั้งมันก็จะใช้ V ได้อีกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น สายแรกเนี่ย ถ้าเรากดคลิกขวาธรรมดาเนี่ย มันจะแค่ 4,000 นะฮะ แต่ว่าเราก็จะใช้ soul 3 ด้วย ใช้ soul เยอะมากนะฮะ แต่ว่าถ้าเรา combo กับ skill V ปุ๊บ damage ก็จะเปลี่ยนเป็น 8,000 เลยนะฮะ ก็คือมันจะแรงขึ้นนั่นเอง ก็ถ้าศัตรูที่เคลื่อนที่บ่อยๆเนี่ยก็จะใช้ลำบากหน่อยนะฮะ เพราะว่าศัตรูจะต้องอยู่ในวงน้ำแข็ง ของ skill นี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าศัตรูออกจากวงปุ๊บ เราคลิกขวาไปก็ ครบ 4 ครั้งก็มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ประมาณนั้น โอเค อันนี้ สายน้ำแข็งน่าจะเคลียร์นะ ประมาณนี้ เพราะ combo มันไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นสายดินนะฮะ ก็จะคล้ายๆกัน จะต่างกันตรงที่ สายดินเนี่ย ถ้าเป็นสายประชิดนะฮะ หรือว่า Stand Melee เนี่ย มันจะเน้น damage ไปที่ damage เป้าเดียวซะมากกว่านะ damage เป้าเดียวจะแรงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี skill หมู่นั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็น skill คลิกขวาหรือว่า skill V เนี่ย มันจะเป็น damage เป้าเดียวหมดเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นสาย 2 จะเป็นหลายเป้า แต่ว่า มัน จะเงื่อนไขมันเยอะ มันใช้ยากด้วย คือมันไม่ใช้ยากหรอก แต่ว่ามัน สามารถมันกดใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะแล้วมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะ ก็คือผมก็จะใช้เป็นสายนี้เลยนะฮะ ก็คือถ้าเป็นลงบอสแล้วแบบมีคนแทงเนี่ยก็ใช้เป็นสายดินนะถ้าผมจะเล่นนะ โอเค ส่วนวิธีการกด ก็คล้ายๆกัน ก็คือเงื่อนไขแรกกด Z V แล้วก็คลิกขวารัวๆเหมือนเดิมฮะ Z V ได้3ครั้งนะ แล้วก็คลิกขวารัวๆ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ส่วน ทีนี้เรามาดู skill นี้กัน ก็คือการ คลิกขวาหรือว่าหมัดโคบอลเนี่ย หนึ่งเลยนะฮะ skill นี้จะใช้ soul 2นะฮะ ซึ่งต่างจากสายน้ำแข็งคือใช้ soul แค่1นะฮะ แล้วก็ damage จะเป็นเป้าเดียวนะฮะ แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขถ้าอัพเป็นเพิ่ม damage เนี่ย ก็คือถ้าศัตรูติดสถานะ ทั้ง3สถานะก็คือ stun knockdown ล้มนะฮะ เราจะใช้ skill นี้โดยที่ไม่เสีย soul เลยนะครับ ก็คือใช้กดใช้รัวๆแบบไม่ต้องกลัว soul หมดนะฮะ ถ้าศัตรูติดสถานะ3สถานะนี้นะครับ โอเคอันนี้เคลียร์นะฮะ แล้วก็ ถ้าศัตรูไม่ติดสถานะเนี่ย เราจะต้องกดคลิกซ้ายไปด้วยนะคะ ก็คือ คลิกซ้าย คลิกขวา ซ้าย คลิกขวานะฮะ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะกด F ได้ก็คือ คลิกขวาจะต้องติด cri นะฮะ เหมือนกับกังฟูสายไฟก็คือ skill 2ติด cri ถึงจะกด F ได้ อันนี้ก็จะเป็นคลิกขวาติด cri ถึงจะติด เฮ้ย ถึงจะกด F ได้นะฮะ โอเค เข้าใจนะ ก็คือใช้ให้ดู เนี่ยฮะ ติด cri จะกด F ได้นะครับ ถ้าไม่ติด cri เนี่ย มันจะกด F ไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ skill ไหลกระแทกของสายดินเนี่ย จะต่างจากสายน้ำแข็งตรงที่ มันจะมี cooldown 6 วินาที นั่นเองนะฮะ เพราะว่าสายน้ำแข็งเนี่ย มันจะไม่มี cooldown เลย แต่ว่าเงื่อนไขของมันคือต้องกดคลิกขวาให้ครบ 10 ครั้ง นะครับ หรือว่ากด 2F แล้วก็คลิกขวาอีก 7 ครั้ง ถึงจะใช้ skill ไหลกระแทกได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น สายดินเนี่ย คลิกขวาต้องติด cri แล้วถึงจะกด F ได้ แล้วก็มี cooldown 6 วินาทีนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill เนี่ยฮะ กรงเล็บทลายนะฮะ ก็คือถ้าเรากดคลิกขวาติด cri เนี่ย skill คลิกขวาหรือว่าหมัดโคบอลเนี่ย ติดคีนะฮะ เราก็จะใช้ skill นี้ได้นะครับ แต่ว่า skill เนี้ย มันเป็นแค่ skill damage ที่เพิ่มขึ้นมาเหมือนกับ 2 RF ของกังฟูอะ แต่ว่ามันจะไม่เพิ่ม มันจะไม่ฟื้น soul หรือว่าจะไม่ใช้ soul นะก็คือสามารถกดใช้ได้เลยเมื่อติดคีนั่นเองนะฮะ ก็คือยังไงดี นะ เนี่ยฮะ ก็คือกดไปเรื่อยๆ คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวาไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จากเท่าที่ลองมาเนี่ย สายดินเนี่ยจะขึ้น stage 5ได้ยากได้ค่อนข้างใช้เวลานานกว่า เพราะว่า skill ไหลกระแทกที่เป็นเนี่ยฮะที่จะขึ้น stage แต่ละ stage เนี่ยมันมี cooldown นะฮะ ก็คือ 6 วิ แล้ว 6 วิคูณ 5 เข้าไปก็จะเป็นประมาณ 30 วิ ใช่ไหมฮะ ถ้าเราไม่ใช้ skill แบบ เนี่ยฮะระเบิดโหยหวนเลยเนี่ย ประมาณ 30 วิเราถึงจะใช้ skill V ได้นะฮะ เพราะมันมี cooldown แต่ว่าถ้าเป็น skill ของธาตุน้ำแข็งเนี่ย มันจะใช้ได้เร็วกว่า เพราะมันไม่มี cooldown ก็คือถ้าเรายิ่งกด คลิกขวาได้บ่อย หรือว่าเร็วเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะกด F เราก็จะกด F ที่เป็นไหลกระแทกได้เรื่อยๆนะฮะ ก็คือมันก็สามารถใช้ V ได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดหรือว่าความชอบของแต่ละคนด้วยนะฮะว่าจะเล่นสายไหนนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือเมื่อกี้ V ไม่ติดคีย์เลยนะทั้ง 3 ครั้ง โอเค อันนี้ สำหรับ stance melee อันนี้เคลียร์นะ ต่อไปก็เป็น stance range หรือว่าสายยิงไกลนะฮะ ก็ ยังไงดี ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ อันนี้หลายคนน่าจะรู้แหละนะครับ ก็คือ
문파원이
มันจะยิงเป็น beam แทนนะฮะ แล้วก็ เงื่อนไขการใช้เนี่ย ถ้าเรากด skill V นะฮะ มันจะทำให้เราใช้ skill คลิกขวาได้เร็วขึ้น ก็คือมันจะยิงรัวๆนั่นเอง จนกว่า skill นี้จะหายไปนะฮะ ก็ค่อนข้างจะใช้ลำบาก นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็มันยังไงดีไม่มีอะไรตายตัวนะ ก็คือการ combo เนี่ยมันจะกด skill อันไหนอะไรยังไงก่อนก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองในมูชินชั้น 5 ถึง 8 ให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ผมอาจจะไม่ถึงกับยังไงดีอะคือผมไม่ได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่น Soul Fighter ด้วยสิ ก็คือเล่นจนมาถึง 50เนี่ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ชินอะเพราะผมต้องสลับไปเล่นกังฟูด้วยอะก็คือผมต้องคือผมต้องเล่นกังฟูให้ชินนะฮะ เพราะว่าถ้าเล่นทั้งสองอาชีพนี่มันจะงงหน่อยนะฮะ คือบางทีผมก็
후공은 힘과 정확도도 중요하지만
จะหลงไปกด 2 RF อยู่ตลอดนะทั้งที่ตัวเองฮะเฮ้ย
너도 중요하지.
อันนี้มัน Soul Fighter นี่หว่า
여긴 뭐 복잡한 거 없어.
ก็จะประมาณนี้
빨리 부수면 돼.
นะ โอเค
전진권은 저것들이 움직이기도 전에 전부 부셔버리면 되지.
ก็ อันนี้คือผมยังไม่ได้กด Z แล้วก็
오호, 제법일세.
V เลยนะฮะ
전진권 이후 이런 몸놀림은 처음이야.
ที่จริง damage มันน่าจะทำได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าผมยังแบบ คือยังไม่เซียนเท่าไหร่ คือที่แบบจะทำ combo ได้แบบ damage เยอะๆฮะ
여기까지 오다니.
생명의 정수가 약한 영수가 나와야 할 텐데.
기가 닫고만.
โอเค
여긴 전진권이 명수와 대결하던 곳이지.
ก็คนที่ <laughs> ขอคลิปทั้ง
저기 돌림판이 보이나?
โซโล่เยติ แล้วก็มูชินชั้น 9 ถึง 15 นะฮะ
생명의 정수를 사용해서 돌림판을 돌리면
ก็เดี๋ยวแปะไว้ก่อนครับว่า จะทำอยู่นะครับคือผมผ่านมูชิน
명수 중 한 놈이 나타날 게야.
15 แล้วแหละ แต่ว่า
놈격의 수장이라
ยังไม่ได้ไปลองโซโล่เยติเลยนะฮะ
편하게 싸우라고.
<laughs> ก็คือผมยังไม่มีเวลา คือตอนนี้ผมแค่ลงดัน
그럼 잘해보라고.
ทำ quest รายวันทั้งหมดเนี่ย ก็แบบคือเวลามันก็หมดแล้วอ่ะ คือมันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยอ่ะ เพราะตอนกลางวันเนี่ยผมไม่ว่างไงครับ ผมต้องทำงานนะฮะ โอเค ทำไมมันขึ้น stage 5ยากยากเลย <laughs>
날카롭군. 영수들을 모두 파악하고 있는 듯한 몸놀림이라.
ถ้าจะให้ดีนี่คือพุ่งเข้าไปแล้วกด Z แล้วก็ V เลยน่าจะง่ายกว่านะผมว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาด้วย อันนี้คือมัวแต่จะขึ้น stage 5แล้วค่อย คือผมกะว่าจะขึ้น คลิกขวาเดี๋ยวให้มันขึ้น stage 5แล้วก็ V แล้วค่อย Z แล้วก็ V อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า มันสายนี้มันขึ้นยากด้วยสิ โอเค ก็ เล่นสายไหนดี
<laughs> 과연 풍 제일검이라 불릴만 하구만.
สายเดิมแล้วกันนะ โอ้กดผิด
제일검이라 불리던 거북의 숨결 사정을 두지 않겠네. 거북의 숨결. 거북의 숨결. 흑비검 봉황의 날개.
อ้าว มีไม่ตายด้วยนะฮะ โอเค ก็ชั้นที่ 8 นะ <laughs> ก็ ร่าง3เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่า <laughs> ยังไงดีอะ คือผมก็เคยก็เล่น Soul Fighter มาตายร่าง3อยู่เหมือนกันนะ อาจจะเพราะความไม่คุ้นมือด้วยแหละ
똑바로 보고 너의 또 다른 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐. 떠올려라. 너의 증오의 힘을 분노해라. 너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다. 너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 증오해라. 분노해라.
โอ้พลาด
너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
โอเคร่าง 1กับร่าง2เนี่ยผมจะเล่นสายดินไปก่อนนะฮะ
머 리 를 조아리고 예를 갖춰. 그럼 친 너를 받아주마.
ส่วนร่าง 3เนี่ยผมจะเล่นเป็นสายน้ำแข็งแล้วกันนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นสายน้ำแข็งเลย
어둠 을 받아 거부하지 마.
또 다른 나, 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐. 너도 봤지? 떠올려라. 너의 복수심을.
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
그때의 고통을 다시 떠올려주마.
โอ้กดผิด ปะโท เอาแล้ว
그때의 고통을 다시 떠올려주마.
เฮ้ย เปลี่ยน stance เอง แบบนี้ก็ได้เหรอ ฮะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
다시 떠올려주마.
เจริญละ คือ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเปลี่ยน stance เอง จะบอกว่าผมไม่ได้กด Tab เลยนะ อยู่ดีเปลี่ยนเป็น stance melee เฉยเลย
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
그때의 고통을 다시 떠올려주마.
แล้วผมว่ามันอาจจะเป็นบั๊กหรือสักอย่างหรือเปล่าคือ
어 둠을 거부하는 건가?
มันจริงๆมันไม่ควรจะเปลี่ยน stance เองนะฮะ ก็คือ ปกติเนี่ย ถ้าเราอยู่ stance ตีไกลใช่ไหมฮะ คือถ้าเราจะเปลี่ยนกลับมาเป็น stance ตีใกล้เนี่ย
더 큰 고통,
เราจะต้องกด Tab เท่านั้นนะฮะ
더 큰 시 련이 필 요 한가?
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ stance ตีใกล้แล้วเรากด Double S เนี่ย โอเค อันนี้ผมพอเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนเป็น stance ตีไกล แต่ว่าเฮ้ย อยู่ดีๆเปลี่ยนจาก stance ตีไกลเป็นตีใกล้นี่ คือผมงงมากว่ามันคืออะไร
어리석 은 무엇 때문에 인간들을 위해 싸우느냐?
นะฮะ ก็เมื่อกี้ผมถึงกับ อึ้งนะ คือยิงอยู่ดีๆแล้วแบบกลายเป็นตีใกล้เฉย กดแท็บก็ไม่ได้กดนะฮะ
또 다른 나, 나를 꺾을 수 있겠느냐? 증명해봐.
เพราะตอนที่เล่นมานี่มันก็เป็นบ่อยอยู่นะ
떠 올려 라, 너의 복수심을.
저항하라! 그때의 고통 다시 떠올려주마.
จะตายนะฮะ
그때의 고통 다시 떠올려주마.
대상이 너무 멀리 있습니다.
เอ้า
그때의 고통 다시 떠올려 주마.
อ๋ออยู่ดีไปกดชุบเฉย
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
그때의 고통 다시 떠올려주마.
ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึงเปลี่ยน stance เองนะฮะ อันนี้ก็งงเหมือนกันนะฮะ คือเมื่อกี้ยิงอยู่ดีๆ อยู่ดีกลายเป็นสายตีใกล้เฉย คืออะไรไม่เข้าใจนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ คือผมก็เพิ่งขั้น2วันนี้นะฮะ เพิ่งไปทำ quest ละวันมานะครับ โอเค ก็ส่วนการ combo ก็น่าจะประมาณนี้แหละ วิธีการเล่นก็คงประมาณนี้นะฮะ ก็คือยังไงดี พยายาม ถ้าเราจะทำ damage สายประชิดแรงๆก็คือกด Z แล้วก็ V แล้วก็คลิกขวารัวๆนะฮะ พอใช้อันนี้เสร็จแล้วก็ให้เราถอยออกมาเป็นยิงไกลแทนนะฮะ น่าจะเล่นง่ายกว่านะครับสำหรับสายนี้นะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไงขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะเป็นโมชินชั้น9ถึง15นะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอเคฮะ